มาเลยครับ วันที่ยี่สิบทับสามทับหกเจ็ด ลาวสตาร์ลาวพัฒนา ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมลาวพัฒนานะครับ สองศูนย์ วันที่ยี่สิบทับสามทับหกเจ็ดครับผมลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาลาวพัฒนานะครับอย่าลืมนะครับ เออเบิ่งกันนะครับเออ พอโยมแม่เฮา สามศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับผม ศูนย์สาม สี่สามครับผมอย่าลืมนะครับ ตัวกันมีแปดศูนย์กับศูนย์เจ็ดแค่นั้นเองนะครับอย่าลืมนะครับ แปดศูนย์กับศูนย์เจ็ดแค่นั้นเอง แปดศูนย์กับศูนย์เจ็ดครับตัวกันอย่าลืมนะครับ เอาเบิ่งกันโดนๆครับ จะมีไปถึงโน่นนะครับมาจะมีแนวทางของพระอาจารย์นิรุตด้วยนะครับพระอาจารย์นิรุตฝันนะครับ แต่อาจารย์วัดดงนาเพลินยังไม่ฝันครับผมโอ้ยฝันยากฝันเย็นนะครับเนาะ อืมเนาะอากาศเย็นๆนอนดีๆก็คือสิได้ฝันอยู่นะครับอืม ฝันยากฝันเย็นอีหลีครับอืมนะครับเด้อ นะครับ วันที่ยี่สิบทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮา ลาวสตาร์ครับฮานอยพัฒฮานอยมัดรวมฮานอยพัฒนาครับ นอยพัฒนาครับผมลาวสามัคคีครับ เออพอพื้นน้อยฮานอยพัฒนาเนี่ยมันต่อ วี ไอ พี ด้วยครับผมมักมักครับฮานอยพัฒนาครับ เขาดีอยู่ที่ครับผมซ่อมเมืองซูครับอืมเอา ชอบก็จัดกัดก็ผ่านนะครับลาวสามัคคีลาวพัฒนาก็มีครับมันจะเป็นฮานอยพัฒนาลาวพัฒนาได้ครับเด้อ ลาวพัฒนามันจะออกพร้อม วี ไอ พี ครับ หกโมง สิบห้าหกโมงครึ่งนะครับหกโมงสิบห้าหกโมงครึ่งเพิ่นจะออกพร้อมกันครับ อ่านี่แหละครับอย่าลืมนะครับเด้ออ่าวันที่ยี่สิบครับผมวันพรุ่งนี้ครับ อ่าเอาเบิ่งครับอ่าเบิ่งวันที่ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มาดูครับอืม มาเจอรัฐบาลของพระอาจารย์นิรุตแล้วบ้านนะครับอืม มาดูรัฐบาลของ <laughs> เปิดดูมาเปิดเจอรัฐบาลของพระอาจารย์นิรุตแล้วครับเบิ่งครับอ่ะ นี่นะครับรัฐบาลของพระอาจารย์นิรุตครับพอเลยครับเปิดเบิ่งพอครับเอาเบิ่งกันไปเลยนะครับเบ้าสู่กันฟังกันไปเลยนะครับซุมือซุมือครับ เออมีรัฐบาล ของพระอาจารย์นิรุตฝันต่องวดครับเออฝันต่องวดวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกเจ็ดครับ เก้าเจ็ดสองครับเก้าเจ็ดสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสองครับของพระอาจารย์นิรุตอย่าลืมนะครับมึงครับเอ้า อืม และ ฝันต่องวดครับเลขตัวกันก็มีหกเจ็ด เก้าสองเก้าหนึ่งครับของพระอาจารย์นิรุตต้นเป็นต้นๆไปนะครับเนาะอืมนะครับ ปะทะ เมื่องวดหนึ่งหันครับพระอาจารย์นิรุตฝัน ก่อนเลขสิออกคืนหนึ่งนะครับ ฝันคืนเลขสิออกนั่นแหละครับพระอาจารย์นิรุตฝันครับเขาเป๊ะเลยครับบู๊มันฝันแบบนี้ดีครับ เออมันฝัน เลขสิออกคืนนั้นก่อนเลขสิออกคืนหนึ่งครับ คืนวันที่สิบห้าตอนที่สิบหกครับเพิ่นฝันเนาะฝันตรงเป๊ะแล้วครับพระอาจารย์นิรุตครับ เก้าเจ็ดสองครับเก้าเจ็ดสองครับเจ็ดสอง เก้าเจ็ดเก้าสองครับอืม นะครับเอา ชอบก็จัดคัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันครับบ่ได้เปิดผ่านครับเปิดพ่อบ่สู่กันฟังเปิดพ่อพ่อก็บ่ได้บ่สู่กันฟังนะครับเนาะ เออ เบิ่งนะครับเด้อสู่กูสู่คนครับเป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุต มาสดๆร้อนๆครับเนื้อเนื้อใหม่ๆเลยล่ะครับของพระอาจารย์นิรุตครับ มันฝันว่า มีผู้เฒ่าสองคนครับ มีคนแก่สองคน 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 โอ้มีคนแก่ผู้หนึ่งครับมีผู้เฒ่าว่าท่านเพิ่นว่าโอ้ยผมก็ได้ว่าสองไปใส่อีกเนาะบัดนี้เนาะครับเนาะ เออ ผู้หนึ่งครับไปบอกตัดเอาบักกล้วยอยู่หลังศาลาใหญ่ว่าซั่นครับ หลังศาลาสร้างใหม่นะครับมันมีสองเขี้ยไปตัดเอาไว้นี่เด้อมอมว่าซั่น นี่นะครับตีซอยกันนะครับเด้อวางเป็นแนวทางซอยกันครับ เพิ่นผันว่ามีผู้เฒ่าครับผู้หนึ่งให้ไปตัดเอาบักกล้วยสองเขี้ยอยู่หลังศาลามาไว้แน่มันพอโบมแล้วว่าซั่นครับ เพิ่นผันเนาะครับเนาะป๊าดเพิ่นผันคักปานนี่คือจะบ่ตีเอาง่ายอยู่บ่ครับ เออพระอาจารย์นี่เพิ่นฝันนี่เนาะ ฝันว่าไปเอาบักกล้วยนะครับเนาะเบิ่งนะครับเด้ออ่า เอา บาทนี่ครับพระอาจารย์นิรุตเนาะ มาครับมาดูอีกครับบัดนี้ มาต่อแนวทางฮานอย วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ มา แนวความฝันของอาจารย์นิรุตก็ได้เบิ่งมาแล้วนะครับเนาะอ่า เรื่องข้างน้อยวันที่ยี่สิบเอ็ดกันจักน้อยๆครับอืมนี่ครับเอา เบิ่งกันนะครับบ่เป็นหยังครับเบิ่งนำกันเอา นี่นะครับวันที่สิบเอ็ด อ่าทับ สามทับหกเจ็ดครับลาว เอ่อลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม หน่อยพัฒนาลาวสามัคคีครับอ่า วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ สิมีลาวพัฒนาสิมีลาวพัฒนาบ่เนาะครับกันมีลาวพัฒนาเดี๋ยวสิแกล้ง ลงใส่คลิปหน่อยแกล้งไปที่หลังนะครับเด้อ คันมีลาวพัฒนาจะใส่คลิปหน่อยแกล้งที่หลังนะครับอือเฮา เฮาเบิ่งกันทำนี้ครับอืมเพราะว่า จักตุ่มกับวันหยังเฮาก็บ่ได้ไล่นะครับเทื่อลางมื้อเฮาไปใส่ไปจ้อๆแล้วเพิ่นบ่ออกให้ก็มีครับ <laughs> เพิ่นบ่ออกให้ก็มีครับใส่ไปจ้อๆแล้วเพิ่นบ่ออกให้ก็มีเนาะเอา นี่แหละครับอืมเบิ่งนะครับเด้อ เออมาแล้วครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะวันที่สิบเอ็ดทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์น้ำรวมลาวสามัคคีครับ หกเก้าแปดเก้าแปดหกเก้าหกแปดครับหกเก้าหกแปดแล้วก็ เก้าสาม หกสาม สองสามครับ ทำบุญด้วยนะครับปู่หินอ่อนสาราครับผมปู่กำลังปู่หินอ่อนสารานะครับ เออสร้างแกไปเอาบุญเอางานดูครับบ่ทันได้ว่าง เดี๋ยวเพิ่นว่างเพิ่นจะมาปู่ต่อครับ เพิ่นสิมาขัดครับอืม นี่ครับเด้อขออนุโมทนาเออเอา นี่นะครับอืม พระอาจารย์นิรุตความฝันนี่นะครับอันนี้เป็นฮานอยวันที่ยี่สิบสองเออยี่สิบเอ็ดครับ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ครับเด้อเอาเอามาดูวันที่ยี่สิบสองไล่เลยครับอืมถ้า คนจะ เขียนไปนอนฝันนอนเชียงนะครับมันเป็นธรรมดานะครับเนาะ ได้มาแล้วก็อยากนอนฝันนอนเชียงนี้นะครับเนาะว่าถ้า ฝันดีก็พอได้ อือหือมันนะครับเนาะถ้าฝันดีนะครับเนาะ ถ้าฝันดีก็พอได้อือหือแอมใส่กันนะครับเนาะฝันบ่ดีก็แล้วต่อกันไปครับคันเลขรถคือสิจำกันได้สุขุทุกคนเนาะครับเนาะ เลขรถเพิ่นบ่อยากให้ลงครับอ๋อเพิ่นว่ามันหลายตัวเอาเลขลงตัวนี้โดดรถครับ วันที่ยี่สิบสองทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอย มัดรวมฮานอยพัฒนาลาวสามัคคีครับ ลาวสามัคคีปันมีลาวพัฒนา ต่อลาวพัฒนาใส่ได้เลยเด้อครับเด้อช่วยทำบุญด้วยนะครับปู่หินอ่อนศาลาครับ เออบ่ได้ไปใส่มาใส่แล้วครับปู่หินอ่อนศาลาเฮ็ดเวียกนำวัดนำบ้าแล้วก็ซื้อน้ำมันโซล่าซื้อน้ำกินอยู่นี่แหละครับบ่ไปใส่มาใส่ครับอืม เบิ่งเด้อครับเด้อเอาเก้าแปดสามเก้าแปดสามแปดสามเก้าแปดเก้าสามโอ้ย สามสามหกสามสองหนึ่งครับ วันที่ยี่สิบสองนี่นี่นี่ครับวันที่ยี่สิบสองครับ เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งครับครับมาแล้วครับวันที่ยี่สิบสองครับ เอานี่นะครับ ต่อไปก็สิเป็นช่วงท้ายทอดสดอยู่แล้วครับ จากสี่ห้านาทีเพราะคันมันตัดหลักก็เซาได้ทายคันมันบ่ตัดหลักก็บ่ได้ทายนะครับเนาะเอาเบิ่งนะครับเด้อสู่ทุกคนครับ อืมให้จบอยู่นี่นะครับ จบอยู่ที่วันที่ยี่สิบสองครับอืมวันที่ยี่สิบสองทับสามทับหกเกียรตินาสตาฮานอยมันรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับคันมีลาวพัฒนาก็เอาลาวพัฒนาใช้น้ำใดเลยนะครับเด้อสุมือสุมือนะครับ อืมอันเขาลงไปแล้วผมมักเอาใส่มักเฮ็ดล่วงหน้าด้วยครับมักเฮ็ดแนวทางล่วงหน้าครับ <laughs> เออผมมักบินก่อนครับนี่นะครับ เอาเก้าแปดสามแปดสามเก้าแปดเก้าสามอย่าลืมทำบุญด้วยนะครับ